นี่เป็นคนที่ชอบกินไส้กรอกอีสานกับเบียร์เย็นๆมากๆ วันนี้เลยบอกคุณนายอ้อว่าช่วยทำไส้กรอกอีสานเหมือนตอนนั้นให้ฉันกินได้เปล่า นางก็ตอบมาทันทีว่ากูเคยทำให้มึงกินตอนไหน นี่เลยบอกเอ้าก็เธอบอกฉันเอง นางบอกกูบอกมึงกี่ครั้งแล้วเว้ยเชื่อคนง่าย กูซื้อเขาค่ะ เอาแยก ตามไปดูวิธีทำกันดีกว่า ขั้นตอนแรกก็หั่นผักสำหรับเป็นเครื่องเคียง จากนั้นก็นี่เลยจ้ะมินิค็อกเทลอีสานไส้กรอกค็อกเทลอีสานของแหลมทองนางบอกทีนี้มึงรู้แล้วนะว่ากูซื้อมาจากแมคโคร ไหนๆก็ไหนๆแล้วป้ายยาทุกคนไปเลยละกัน คุณนายอ้อบอกว่าวิธีทำคือง่ายมาก แค่เอาไส้กรอกออกมาหนึ่งลูกบั้งสองขีด เพื่อความสุกและสวยเวลาทอด จากนั้นก็ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไป แล้วก็เอาน้องมินิค็อกเทลอีสานใส่ลงไป ทอดราวๆหนึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีครึ่ง เคล็ดลับหนังกรอบและไม่หด โอ้ยทุกคนสารภาพเลยถ่ายไปกลืนน้ำลายไป หอมน่ากินมาก เท่านี้ไส้กรอกอีสานทอดก็เรียบร้อย อือหือทุกคนหอมหนังกรอบ เนื้อด้านในก็แน่นสุดๆ เนี่ยไส้กรอกแหลมทองฉ่ำเนื้อไก่แน่นๆ แน่นจริงๆ กินคำเดียวไม่พอ พิกัดที่แมคโครเลยจ้ะทุกคน